สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์จังหวัดเชียงใหม่นำไมค์ของ iFlashDeal นะครับที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองมาทดสอบกัน ตอนนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือเสียงจากไมค์ iFlashDeal นะครับ ก็เป็นไมค์ที่เท่าที่ดูนะฮะเป็นไมค์ที่ดีมากๆเลยให้เสียงชัดเจน ไม่ทราบว่าชัดไหมฮะถ้าชัดไม่ชัดยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ผมชอบตรงที่เขาออกแบบมาได้ดีนะฮะคือแจ็คที่เสียบ 3.5 นิ้วเนี่ยครับ นะฮะ เขาออกแบบมาได้ ไม่ติดเคสโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเคสหนาขนาดไหนนะครับนะเนี่ยซึ่งผมหามานานละ ส่วนใหญ่แล้วไมค์แต่ละยี่ห้อถึงจะแพงยังไงก็ช่างนะฮะถึงจะดียังไงก็ช่างแต่ว่าพอใส่เคสโทรศัพท์แล้วมักจะมีปัญหาเสียบไม่เข้าติดเคสมั่งอะไรมั่งเพราะว่าเขาออกแบบไอ้ตัวแจ็คเนี่ย มาใหญ่มากเลย ตรงนะฮะเขาเรียกว่าตรงโคนมันเนี่ยนะ ตรงนี้ไม่มีปัญหาหรอกตรงนี้เท่ากันอยู่แล้วเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ นะฮะ แต่ตัวเนี้ย iFlashDeal เนี่ยเขาออกแบบมา แบบ เสียบเข้าไปแล้วเห็นนะฮะ สังเกตไหมครับ ตรงนี้ จะเล็กมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะเคสโทรศัพท์ทุกรุ่นนะฮะจะใช้ได้หมด ผมชอบตรงนี้แหละแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็แค่300 บาทเองนะฮะ กับคุณภาพแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้คือสายต่อนะฮะที่ผมให้ดูเนี่ย ตรงเนี้ยคือตัวไมค์นะฮะ ตัวไมค์นี่คือสาย จะสายตรงกับที่ผมเสียบกับโทรศัพท์นี่นะแต่ว่าถ้าเกิดสายยาวไม่พอนะฮะก็สามารถใช้สายที่เขาให้มาเนี่ยต่อไปได้อีก ผมชอบตรงนี้อีกนะฮะตรงจุดนี้อีกเพราะว่าไมค์ส่วนใหญ่แล้วจะทำสายมายาวทีเดียวเลยก็คือ6เมตรก็6เมตรไปเลยหรือ4เมตรก็4เมตรไปเลยซึ่งทำให้ เวลาเราใช้งานนะค่อนข้างจะลำบากในการเก็บสายนะฮะเกะกะนะคือพูดง่ายๆก็คือเราใช้ไม่ถึงไงนะถ้าเกิดใช้ถึงก็ดีไปนะฮะแต่ปกติแล้วอะเวลาใช้ไมค์แล้วจะ ถือถ่ายเองก็ใช้ไม่กี่เมตรหรอกสัก ผมว่าสัก 2-3 เมตรก็เหลือๆละเนี่ยอย่างตรงเนี้ยใหญ่ iFlashDeal นี่ ข้อแรกเขาเรียกว่าอะไร สายแรกเนี่ยที่ยังไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์เพิ่มสายเนี่ยเขาให้มาประมาณ3เมตรแล้วก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะอันนี้คือเนี่ยหัวแปลงเห็นไหม นะ จาก 2 ขีดเป็น 3 ขีด จาก 3 ขีดเป็น 2 ขีด ครบเลยนะครับ ไม่เคยมียี่ห้อไหนที่ให้มาอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าจะให้มาก็ต้องแพงมากๆเลย แต่ราคาเนี่ยราคา 300 บาทเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่ามีอุปกรณ์ครบขนาดนี้ แต่ iFlashDeal เนี่ยให้อุปกรณ์มาครบครันเลย แล้วยังมีซองหนังใส่ให้อีกต่างหากนะครับ เนี่ยผมชอบมากเลย ถึงมันจะไม่ใช่หนังแท้นะฮะ แต่ก็ใช้ได้นะครับนะฮะราคานี้จะหนังแท้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคิดว่านะครับ แต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วนะฮะ กับคุณภาพที่ได้อะผมถือว่า iFlashDeal เนี่ยนะเป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ ที่คุ้มค่าคุ้มราคาอาจจะเกินราคาด้วยซ้ำนะฮะลองฟังเสียงที่ผมพูดดูนะฮะชัดไม่ชัดก็ลองพิจารณากันดูเองนะฮะโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ